สามเหตุผลของบ้านผู้สูงอายุที่ไม่ควรจะต้องมีธรณีประตูครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าธรณีประตูเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะฮะสำหรับการต่างระดับต่างพื้นที่นะฮะจาก outdoor จากภายนอกมาภายในนะฮะกันน้ำกันฝุ่นนะฮะรวมถึงบางที่เนี่ยใช้เพื่อเป็นฮวงจุ้ยก็มีนะห้องนี้กับห้องนี้จะต้องมีธรณีกั้นเนี่ยมันเป็นความเชื่อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านผู้สูงอายุผมให้ไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ประโยชน์เลยนะที่ไม่ควรมีนะหนึ่งเลยนะลดการสะดุด เมื่อไหร่ก็ตามที่มีธรณีเนี่ยมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะสะดุดได้แน่นอน อันที่สองเวลาคุณเข็นรถเข็นเนี่ยมันไม่สะดวกไงนึกออกไหมมันปุ๊บแล้วต้องยกเสร็จปุ๊บต้องโอ้โหมันยากไปหมดเลยอ่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะให้มันยากนะคือจะต้อง ใช้รถเข็นใช้วีลแชร์สะดวกด้วย แล้วเรื่องที่ 3 ก็คือเวลาเดินเนี่ยมันสามารถเดินได้ต่อเนื่อง คือคำว่าต่อเนื่องเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดมันมีขั้นไม่มีธรณีเนี่ยเวลาเดินมาแล้วมันต้องเล็งไงเล็งเล็งแบบเฮ้ยมันจะต้องถึงแล้วนะเราจะต้องก้าวแบบให้มันเล็งให้มันพอดี บางทีเราก็กำลังคิดไปคิดมาเพลินๆนะฮะพรวดสะดุดหกล้มได้เห็นไหมฮะดังนั้นเองผมมองว่า universal design เนี่ยมันคำนึงเรื่องนี้มากแล้วก็มันก็เลยเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่ผมว่า สำคัญมากแชร์เก็บไว้เลยนะครับตอน renovate บ้านเนี่ยก็จะได้เอาเข้ามาดูใหม่ได้ครับ